สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นส่งรีวิวการจัดส่งสินค้ามากันแบบครบคันทั้ง สาม คันเลยนะคะ คันแรกค่ะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด จะส่งเรียบร้อยที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะคะ คันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณธนวัฒน์และครอบครัวจากบ้านฝางเมืองขอนแก่นมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจสั่งซื้อกัน คันที่สองค่ะ เป็นรถแทรกเตอร์ยันมาขนาด สามสิบเก้า แรง อี เอส สามเก้าสาม ที นะคะ ตัวนี้จะส่งเรียบร้อยที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะคะ ทางร้านของเราต้องขอขอบพระคุณคุณพี่วิเชียรและครอบครัวมากๆ ไว้วางใจสั่งซื้อพี่สีแดงแรงฤทธิ์ยันมาสามสิบเก้าแรงไปไว้ใช้งานค่ะ และคันที่สามลงจอดแบบหล่อๆเรียบร้อยกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ช้างส้มคันงามขนาด สี่สิบ แรงม้าที่อำเภอชุมพวงเมืองโคราชนั่นเองนะคะ ทางร้านของเราต้องขอขอบพระคุณคุณพี่นิรุตและครอบครัวมากๆ ไว้วางใจสั่งซื้อสินค้าคุณภาพจากร้านเราไปไว้ใช้งาน คุณลูกค้าท่านใดมองหารถแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วง สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ